สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีโน้ตบุ๊กที่คุ้มมากๆมาแนะนำกันอีกหนึ่งตัวครับ และนั่นก็คือ HPNotebook สิบห้า เอฟ อาร์ ศูนย์ศูนย์สองสี่ ที ยู รุ่นยอดนิยมที่เน้นความแรงทำงานลื่นและความน่ารักสุดๆครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงราคาให้ฟังก่อนนะฮะ ตอนนี้ราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ในช่วงโปรนะฮะผมมันจะมีราคาที่คุ้มสุดๆเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ลดที่เกือบ สองพัน ได้สเปคแบบนี้บอกเลยว่าหายากมากๆครับ มาดูสเปคกันแบบละเอียดกันฮะเริ่มจาก ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ เอช ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ระดับ H Series ที่เน้นประสิทธิภาพแรงครับ เหมาะมากสำหรับคนที่ทำงานหนักเปิดโปรแกรมหลายอย่างพร้อมๆกันทำเอกสารตัดต่อวิดีโอระดับ Full HD หรือเปิดแท็บ Chrome เยอะๆ เพราะตัวนี้เขามี core เยอะฮะ แรงจริงใช้งานได้แบบไม่อึดอัดเลย ต่อมาเป็น RAM สิบหก กิกครับ แบบนี้คือกำลังดีฮะสำหรับยุคนี้ไม่ต้องอัปเกรดเพิ่มเลย เปิดหลายโปรแกรมพร้อมๆกันได้แบบสบายๆครับ แล้วก็มี SSD Storage ความจุที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกให้พื้นที่กว้างพอสำหรับเก็บงานเก็บรูปเก็บไฟล์ต่างๆ เปิดเครื่องไวโหลดไวไม่ต้องรอฮะ ด้านการ์ดจอเป็น Intel ยู เอช ดี Graphics ถึงแม้จะไม่ได้เน้นเล่นเกมหนักๆ แต่สำหรับงานทั่วไปงานเอกสารแต่งรูปเบาๆหรือทำงานออนไลน์ต่างๆ ก็ไม่มีปัญหาเลยครับ เลื่อนไหลตามสไตล์ Intel ยุคใหม่ ในเรื่องของหน้าจอรุ่นนี้ให้หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วครับ เป็นความละเอียด Full HD หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ Panel เป็นแบบ IPS จะ present งานทำกราฟทำ Excel หรือดูหนัง Netflix ก็ได้ภาพแบบเต็มตาไม่หงุดหงิดครับ ซอฟต์แวร์ภายในเครื่องไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่าเขามาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home และที่ดีมากๆคือ Microsoft Office Home สองพันยี่สิบสี่ ของแท้ใช้ Word Excel PowerPoint ได้ตลอดไม่ต้องเสียเงินรายปีเลยครับ สุดท้ายนะครับผมหลายคนที่ชอบการบริการหลังการขาย HP ให้ประกัน สอง ปีแบบซ่อมให้ถึงบ้านไม่ต้องหอบเครื่องไปศูนย์เองสะดวกสุดๆครับสำหรับออปชันนี้ สรุปเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กราคาไม่แรงแต่ได้สเปคที่พร้อมใช้งานจริงๆทำงานเอกสารเรียนออนไลน์ทำงานบริษัทเปิดหลายโปรแกรมหรือใช้งานทั่วไปแบบสบายๆ HP สิบห้า เอฟ อาร์ ศูนย์ศูนย์สองสี่ ตัวนี้นะครับคุ้มมากๆ โดยเฉพาะช่วงโปรเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับบอกเลยว่าจัดได้เลยไม่ผิดหวังครับ และถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับชอบเล่าแนวซักเป๊กแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยครับ LaoSakPek ช่องที่จะเล่าให้คุณเข้าใจสเปคแบบไม่เป๊กครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย